บ้านดอยฮิมดาวที่พักโฮมสเตย์ที่อบอุ่นและน่ามาพักมากๆบ้านดอยฮิมดาวตั้งอยู่ที่บ้านแม่ซ้าย
ที่ ที่ บ้าน ตั้ง
ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว มีให้เลือกทั้งแบบเต็นท์และแบบบ้านเป็นหลัง เราเลือกบ้านฮิมดาว ที่เป็นบ้านขนาดพอเหมาะสำหรับ2คนด้านในห้องของเราจะเป็นแบบเตียงใหญ่เครื่องทำน้ำอุ่น
ที่ ด้าน มี
สบู่แชมพูไดร์เป่าผม
แอบกระซิบว่าผ้าห่มที่นี่เขาอุ่นและนุ่มมาก
อีกทั้งมี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ เน็ตแรงดีมากสมศักดิ์เจ้าของที่พักก็ใจดีน่ารักเป็นกันเอง
พี่ น่า
ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนมาเยี่ยมบ้านญาติทุกหลังจะมีวิวหมอกสวยๆเป็นของตัวเองบรรยากาศที่พักเงียบสงบร่มรื่นความเป็นส่วนตัวกับคนที่อยากมาพักผ่อนฮีลใจ
บ้าน บรร มี เหมาะ
เรามาถึงช่วงเย็นเจอฝนตกแดดออกพอดี แสงแดดตกกระทบหมอกและสายฝนทำให้เกิดสายรุ้งขึ้นสองวงประทับใจบรรยากาศนี้มากๆที่พักจะมีให้ทั้งอาหารเย็นและอาหารเช้า
และ เรา ที่
เมนูอาหารเย็นเป็นหมูกระทะจะมีเตาแบบนี้ให้ทุกหลังเลยนะคะหลังจากกินหมูกระทะเสร็จสามารถก่อเตาผิงไฟได้พอถึงตอนเช้าอากาศก็เย็นสบายเมนูอาหารเช้าจะเป็นข้าวต้มที่เราสามารถตักได้ไม่อั้น
คะ คะ พอ เม
ขนมปังปิ้ง และกาแฟดริปบรรยากาศส่วนกลางให้นั่งกินข้าวก็วิวดีมากๆใครที่กำลังมองหาที่พักใกล้ดอยหลวงเชียงดาว
ใคร
บรรยากาศดีมีความเป็นส่วนตัว เราขอแนะนำบ้านดอยฮิมดาวเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะ ทั้งบรรยากาศทั้งผู้คนและราคาก็เป็นมิตรมากๆ
อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสบรรยากาศและความรู้สึกดีๆแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ